ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเปิดตัวของ Oppo Reno ห้า Pro ห้า จี ให้ความรู้สึกตกหลุมรักในความพรีเมียม บางเพียงแค่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ
พอเป็น Dual View เนี่ยเราสามารถเห็นหน้าเราพร้อมกับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไปพร้อมๆกัน
Oppo Reno ห้า Pro ห้า จี มาในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
Oppo Reno five Series five G. PictureLifeTogether.